ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคม ในเรื่องการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะขยันมากเป็นพิเศษค่ะโดยเฉพาะนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะรวมถึงยวดยานพาหนะต่างๆนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะจะไหลพิ้วเลยค่ะคล่องตัวนะคะมีความรู้สึกขยันนะคะอยากจะเก็บเงินเพื่ออนาคตและสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมีโอกาสมีโชคจากการเดินทางมีโชคจากคนแปลกหน้ารวมถึงนะคะมีโชคและได้รับความช่วยเหลือนะคะจากความตั้งใจนะคะความทำทุกอย่างแบบเต็มที่ของคุณนี่แหละจะทำให้การเงินของคุณนั้นไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และสำหรับสุขภาพนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารที่พึงจะต้องระวังในวันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคมนะคะจะเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของอาการเป็นตะคริวค่ะอาการนะคะที่เกิดขึ้นจากเกี่ยวข้องกับขานะคะเกี่ยวข้องกับนิ้วเท้านะคะระมัดระวังในการเดินเหินนะคะให้ดีมีโอกาสไปเตะตู้นะคะหรืออาจจะมีห้อเลือดนะคะช้ำนะคะขานะคะปวดได้ในวันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคมสำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเกี่ยวข้องกับมือที่3ที่จะเข้ามาปั่นป่วนนะคะในชีวิตคู่ของคุณนะคะดังนั้นนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารต้องหนักแน่นนะในนะคะความรักของคู่ของคุณอย่าให้นะคะมือที่3หรือคนอื่นนั้นมาทำลายนะคะความรักนะคะความตั้งใจความฝันที่คุณนะคะตั้งใจไว้มิฉะนั้นนะคะความรักของคุณนั้นอาจจะพังทลายได้ค่ะ